สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสตาร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกเหมือนเดิมนะคะมาตอบคำถาม มีคำถามนะคะ ถามว่าถ้าตอนนี้เป็นผมสีแดงอยู่นะคะ อยากจะ cross tone อยากจะข้ามโทนนะคะ ต้องใช้สีอะไรดี หรือว่าถ้าเรามีผมสีแดงอะไรแบบนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนโทนไปโทนไหนได้ง่ายที่สุดนะคะ สตาร์จะเอาแผงสีมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะ สมมติว่าสีมันเป็นโทนออกแดงๆประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นโทนแดงประมาณนี้ แต่เราอยากได้แบบออกโทนมนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้ ล้างผมหรือว่า ทำการหักล้างสีก่อนนะคะ ใช้ผงฟอกหรือว่าใช้ทำ bleachbath อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สีที่เราจะใช้นะคะ อย่างเช่นเนี่ย A สามสิบห้า อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าการที่ล้างผมสีแดงเราสามารถที่ใช้ A สามสิบห้า หักล้างได้นะคะ แล้วก็ เป็นออกมนเขียว A สิบสี่ A สี่สิบสี่ แบบนี้ หรือว่า A สี่สิบ ก็ได้นะคะ หักล้างได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ คิดว่ามันแดงเกินไปแล้วก็หักล้างไม่ได้นะคะ สตาร์แนะนำให้ใช้ตัว bleaching นะคะ หรือว่าตัว bleach นะคะ ทำเป็น bleachbath หนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายด้านล่างเนาะ กดเข้าไปดูได้วิธีการทำนะคะ ทำยังไงให้ทนุถนอมเส้นผมได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาพวกสีที่เป็นมีความโทนเขียวอย่างนี้นะคะ มาหักล้างแล้วก็ผสมนะคะกับ A ยี่สิบเอ็ด หรือว่า A สามสิบแปด พวกนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ ของฟาเกอร์หรือของอื่นๆนะคะ ให้ใช้ แปดหนึ่งหนึ่ง อะไรพวกนี้นะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง อันกรณีนี้จะไม่ปิดผมขาวนะคะ ถ้าใครอยากปิดผมขาวก็ให้ใส่ตัว หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ตัว Arch Dark Blonde แบบนี้นะคะ ลงไปด้วย สำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ ว่าตัว Very Light Ash Blonde หรือว่า Light Ash Blonde เนี่ย เวลาผสมกันแล้วมันจะไม่ปิดผมขาว อันนี้เป็นธรรมดา เพราะจะไม่ปิดผมขาว แต่ถ้าอยากปิดผมขาว เราก็ต้องใช้ตัวที่มันเข้มนิดนึงเพื่อที่จะปิดผมขาว อย่างยกตัวอย่างของยี่ห้อเบอร์ลิน่านะคะ ทำให้มันเป็น หกหนึ่งหนึ่ง หรือว่า Dark Ash Blonde ได้ยังไงนะคะ สตาร์ก็จะแนะนำให้ผสม A ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ผสมสีดำนิดนึงเท่าเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเข้มด้วยก็ได้นะคะ แต่ในปริมาณที่น้อยมากๆนะคะ เวลาเราทำเพื่อที่จะหักล้างโทนสีแดงนะ ถ้าใครที่ ดูสตาร์ดูคลิปมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็ถามสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าสตาร์จะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็มาอธิบายนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีผมแดงแล้วอยากเปลี่ยนโทนนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นโทนประกายทองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกับสตาร์ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆนะคะใน playlist นะคะ ตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใครที่มีข้อความอะไรที่อยากจะฝากถามหรือว่าอยากจะส่งรูปมาให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดูได้ที่เพจแล้วก็ส่งข้อความมาได้ทางเพจนะคะ ว่าส่งรูปส่งอะไรแบบนี้มาให้สตาร์ดูได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำในขั้นตอนต่อไปในการทำสีผมได้ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ